อีแก้วปิ้งไก่ chanwath thong ได้กินแล้วจะต้องถึง และไทยเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม ผู้คนล้นหลาม ราคา ไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย อะไรนี่น้องอีหาลูกขับกระล่างน้องสาที่ไก่ช่วยซื้อไก่หน่อยนะคุณหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ อีแก้วปิ้งไก่
บอกถ้าอาจจะอร่อย
ขายดีขายดี ชื่อก็เถอะตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง พี่แก้วมาแล้ว ไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่ไกลละซื้อไม่ทำไมยังไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่มีไกลบ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาเท่านี้ช่วยซื้อมาสิช่วยหนูซื้อหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่ อีแก้วปิ้งไก่
หมดเสียละเสียดายจริงเลย
ขายดิบขายดี ซื้อกันตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง พี่แก้วมาแล้ว ไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่มีใครเลี้ยงซื้อไม่ทำไม่ยังไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่มีใกล้บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อมาสิช่วยหนูซื้อหน่อยอร่อยอร่อยคุณหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่ใช่ของพี่ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมาก
โอ้น่ารักมากเลย
อ่ะเดี๋ยวตบมืออีกทีนึงเลย
นะฮะ เอาขอเสียงดังๆเลยนะครับผม
เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าแก้วเนี่ยปิ้งไก่ขายนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นไก่ป่ะจ๊ะ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวถามนิดนึงนะครับ เมื่อตะกี้ร้องเพลงไปเนี่ยนะครับ ไปแก้วปิ้งไก่ใช่ป่ะ ปิ้งไก่ไปกี่ตัวที่ขายไปทั้งหมดเนี่ย ไม่ตอบ ไปขายที่ไหนบ้าง ฮะ
จำไม่ได้ขายหลายที่
จำได้ที่หนึ่งอะวัดเลย
<laughs> ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มสวยอย่างเดียว
แปลกๆนะคนร้องเพลงได้ร้องเพลงเพราะเนี่ยจะไม่ค่อยพูดใช่ป่ะนะครับ จะยิ้มอย่างเดียวเลยเวลาถามอะไรก็จะยิ้มนะครับ แต่เสียงดีนะครับ
ครับ
นอกจากแก้วปิ้งไก่แล้วมีเพลงอะไรอีกครับ
เพลง ผู้ชายในฝันค่ะ
ผู้ชายในฝันเหรอ มีไหมสาว ผู้ชายในฝัน